สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Just Like Magic หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หวังว่าข้อความเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาพบเจอนะคะ แต่ถ้าไหนฟังแล้วรู้สึกไม่ดีก็ให้ทิ้งมันไป อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ ขอให้เวทมนต์รายล้อมอยู่รอบตัวของทุกๆคนนะคะ วันนี้มาดูกันว่า Angel Message ข้อความจากเทวดานางฟ้ามีอะไรที่อยากจะบอกกับเราบ้างนะคะ เรากำลังออกจาก ออกจากสถานการณ์นี้ สถานการณ์นี้กำลังจะจบลงแล้ว กำลังจะ เอ่อ ประตูทางออกตรงนี้กำลังพาเราไปสู่ในเส้นทางที่ใช่นะคะ อะไรบางอย่างกำลังบอกให้เราจบกับเรื่องเรื่องนี้ สถานการณ์นี้แล้วออกไปเจอกับเส้นทางที่ถูกต้องที่ใช่ของเรานะคะ ว้าว สถานการณ์นี้มันอาจจะดูคลุมเครือไม่ ไม่ตอบโจทย์สำหรับเราอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ่อ สิ่งที่เหมาะสมสำหรับเราแล้ว เอ่อ ทางข้างหน้า ทิศทางข้างหน้า กำลัง กำลังเรียกร้องให้เราเดิน เดินไปหามัน เพื่อ เพื่อตอบโจทย์กับ กับเรามากกว่านะคะ เราสามารถทำ สามารถเป็นทุกอย่างได้เลยนะคะ สามารถลงมือทำได้เลย สามารถไปยังทิศทางนี้ได้เลย อะไรที่อยู่นะตอนนี้มัน มันไม่ มันไม่ส่งผลดีกับเราแล้ว มันดูไม่มีหนทางที่จะไปไหนทางไหนได้อีกแล้วอะค่ะ มันมีแค่ทางนี้ ทางแสงสว่างนี้ให้เราเดินไป แล้วเราจะพบเจอกับ กับ เอ่อ โปรเจกต์ หรือว่าความคิดอะไรที่มันยังอีกหลากหลายมากมายที่จะเข้ามานะคะ มัน มันมีไอเดียหรือว่ามีสถานการณ์อะไรที่ ที่ดีกว่าที่เราคิดไว้อีกอะค่ะ เราอย่านั่ง นั่ง นั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่งจับเจ่าอยู่กับที่หรืออะไรอย่างนี้ เออ ถ้ามันมีโอกาสอันไหนแม้แต่เพียงเล็กๆ ให้เราลองทำสิ่งนั้น ให้เราไปทำสิ่งนั้นนะคะ เราทำสิ่งนั้นได้แน่นอน เราเก่งอยู่แล้ว ไพ่ขึ้นว่าเราสามารถทำได้ เราเก่ง เรา เราจะพบเจอกับโลกที่อุดมสมบูรณ์ของเราในทิศทางนั้นนะคะ แค่เชื่อ แค่เชื่อแล้วไปตามทางที่ใจคุณบอกให้ไป หรือโอกาสเล็กๆที่บอกให้คุณไป ให้เดินไปทางนั้นนะคะ มั่นใจได้เลย เชื่อมั่นในตัวเรา เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย